สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ Shooting and Fun by Top Secret นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเข้ามาชมกันว่าการแข่งขัน ไอ พี เอส ซี Handgun อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีอะไรบ้าง เพื่ออะไรทำไมถึงต้องใช้อุปกรณ์ดังต่อไปนี้ อันดับแรกนะครับ ปืนที่เราจะต้องใช้ในการแข่งขันในแต่ละ division ในแต่ละครั้ง ล่าสุดครั้งนี้ผมใช้เจ้านี่ครับ Infinity Gun นะครับ เป็นรุ่น Open Division นะครับ ตัวนี้อย่างที่เคยแนะนำกันไปก่อนข้างต้นไปแล้ว ก็จะมีอุปกรณ์ที่เราสามารถ config ได้ต่างๆนะครับ สีสันเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย อันนี้คือไป config จากทางร้านปืน Infinity กันนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปคือ magazine เราก็จะมี magazine สำรองต้องถามว่าทำไมถึงต้องมีตั้งเยอะแยะมากมาย คือในการแข่งขันครั้งหนึ่งอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าสถานการณ์จริงในการที่เราแข่งขันอ่ะ เราจะต้อง drop mag คือการปลดแม็กเพื่อไปเจออะไรบางครั้งในการแข่งแล้วเราต้องปลดทิ้งลงไปมันเจอทั้งดินทรายโคลนโคลนนี่สำคัญเลยครับ เราก็เลยต้องมีสำรอง spare ไว้ในการที่เพื่ออำนวยความสะดวกของเราเองในการแข่งขันใน stage ต่อไปได้รวดเร็วขึ้น
Are you ready?
Ready.
Stand by.
และคราวนี้อันดับต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยแล้วว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้าง หูฟังเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยสำหรับ shooter ที่ควรจะมี ตัวนี้นะครับผมได้ใช้หูฟัง Svakom รุ่น เอส ซี ยี่สิบ อี เป็น Enhanced ครับ ซึ่งตัดเสียงปืนได้เงียบมากสำหรับ Open แล้วอ่ะอยู่ในในในปืนที่เสียงดังมากๆเลยอ่ะตัวนี้เอาอยู่ แล้วเสียงพูดคุยสภาพแวดล้อมโดยรวมยังเก็บรายละเอียดเสียงให้ชัดเจน มียางนะครับตัวนี้นิ่มกดและเอาเข้าไปในหูเราได้ และในในเซตเขาเนี่ยเขามีให้เราเลือกว่าหูเราอ่ะไม่เท่ากัน เราก็จะใช้เลือกฟังก์ชันได้ว่าเราจะใช้ไซส์ไหน แล้วก็มีแบบนี้ด้วยแบบจุก ถ้าใครที่ใส่หูฟัง in-ear ฟังเพลงจะเข้าใจเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยดี แว่นตา แว่นตาเนี่ยสำคัญอย่างไร คือในการเราการที่เราทำการแข่งขัน มันมีการทั้งยิงเพจเหล็ก หรือ ricochet สเก็ตต่างๆ ตัวนี้จะเป็นตัว protection ตาเราได้ดีที่สุด ถ้าถามว่าทำไมต้องมีหลายๆสีอ่ะเช้าแดดอ่อน ช่วงกลางวัน แดดจ้าเข้ม ตกเย็นมาอีกทีก็ครึ้มฝนอีกต่างหาก ผมเลือกใช้พิลล่านะครับ สามารถเปลี่ยนได้ในสภาวะแสงแดดที่ไม่เท่ากัน แล้วก็มีอย่าลืมครับน้ำยาทามือตัวนี้ผมเลือกใช้ เอ็ม ดับเบิลยู เอส ตัวนี้ทามือเข้าไป มันจะช่วยระงับ การที่เหงื่อบนมือเราออก มันจะไล่ความชื้นออกให้เรา grip ปืนได้ค่อนข้างมั่นคงแน่นนะครับ แล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็นเข็มขัดครับ ซอง magazine ผมเลือกใช้ของ Double Alpha เข็มขัด Double Alpha แต่ตัว holster ผมใช้ของ Safariland นะครับ ตัวนี้เป็น Quick Release ด้วยปลดเร็ว ตัว Double Alpha เองเขาเป็น Universal ตัวนี้ ในในชุดนี้สามารถเปลี่ยนได้ว่าเราใช้ magazine ประเภทอะไร มันสามารถเพิ่มความหนาในช่องอซองซองซอง magazine ของเราได้ครับ ตัวนี้ก็ปรับได้ได้หมด แล้วก็ล่าสุดนะครับ ผมได้ใช้เจ้าปืน Open Division ตัวนี้ในการทำแข่งขัน ไอ พี เอส ซี รณยุทธ์เลเวลสองที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ล่าสุดไปเปิดคลาส U มาครับ บอกเลยว่า feeling ปืนเนี่ย สมแล้วครับที่เป็น Infinity ปืนทำการแข่งขันล่าสุดไม่มีติดขัดเลย ปืนลื่น ระบบทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ตัว grip ที่ฟังก์ชันมาที่ config เข้ามาเนี่ย ถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับในการแข่งขันในรอบนี้ ก็เหลือแต่มีอย่างเดียวครับคือ ฝึกบุคคลฝึกผมเองเพราะว่าเกมเป็นเกมศาสตร์ศาสตร์กันมันมากครับศาสตร์กันจนเป้านี่ไม่อยู่ในเป้าแล้วลุยกลุ่มกระสุนนี่หายไปหมดเลยเอาแต่เสียงเอาแต่เสียงโอ้เดลต้าหนึ่งเดลต้าและเห็นหนึ่งอัน ยิงกันศาสตร์กันมันด้วยที่ว่าปืนมันยิงง่าย มันเลยทำให้เราอ่ะเร็วขึ้นไปอีก พอเร็วขึ้นไปแล้วเราไม่มั่นแม่นยำเอง มันเลยส่งผลถึงสกอร์ให้เราไม่ได้เป็นดังที่เราคาดไว้ แต่ก็มันนะครับ บอกเลยมันมากปุ๊บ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 อย่างเงี้ย
Keep your finish alone and show clear.
ถึงว่าในคลิปต่างต่างประเทศผมเห็นเขายิงกันโอ้โหไฟแลบบอกเลยยิงเนี่ยไฟออก port เนี่ยครับฟุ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 บแต่ผมก็แอบนะครับ ยิงแต่ละนัดนี่ก็ตกใจไปด้วยครับ เพราะว่าไม่เคยยิงปืนที่ค่อนข้างแรงแบบนี้มาก่อน ถือว่าเป็นครั้งแรกครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ เปิดโลกใหม่ครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามช่อง Shooting and Fun by Top Secret ได้ทั้งในเพจ Facebook ช่อง YouTube อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณครับ โอ้ เฮ้ย ไม่ได้วะ ฮะ พี่ว่ามันยิงง่ายเหรอ
Stand by. Keep your finish unload and show clear.
โอ้ย เป้าเปิดๆเลย เจ็บเยอะ stage นี้โดนหนัก